กู้ออกมาแล้วจะเห็นชัดเจนว่า เก่ากับใหม่เนี่ยจะแตกต่างกันด้วยชัดเจนครับ เราสรุปว่าเป็นการวางใหม่ครับ
ก็สรุปนะครับเป็น ทุ่นระเบิดใหม่นะครับ จุดที่วางก็ เลยแนว การวางกำลังของ กัมพูชา
ผมถามเรื่องนี้หน่อยเอาเดี๋ยวจะลืมเรื่องได้พอดี ไอ้เรื่องที่ทหารไทยเราเนี่ยไปเหยียบกับระเบิดเนี่ยสามนายเนี่ยพี่เชื่อว่ามันเป็นทหารเอ้ยไม่ใช่พี่เชื่อว่ามันเป็นระเบิดเก่าหรือระเบิดใหม่ความคิดพี่ลองวิเคราะห์ให้ฟังหน่อย
ระเบิดใหม่แน่นอนไอ้เหี้ย เดินต้องหลายวันเนี่ยทำไมไม่เดินอ่ะพอเกิดเรื่องหน่อยเดียวน่ะเดี๋ยวได้เป็นเรื่องผมมั้งไอ้เหี้ยมันเตรียมเลยนะเรื่องผมนี่แหละ
เออ เออหลังจากเรื่องพี่เลย เออ
นึกว่ามันไม่โกรธ
เออ
นึกเหลือมันไม่โกรธน่ะเข้าไปวันนั้นก็เห็นหน้าตามันอยู่แล้วมันโกรธ
เออ อ๋อ
ไม่ต้องเลยเนี่ยนะของจริงๆเลยน่ะ
ถ้าเป็น
แล้วมันก็รู้เหตุการณ์อยู่แล้วว่า
ระเบิดกับ
มันเริ่มนั่นแล้วมันก็ต้องรู้แล้วเดี๋ยวต้องมีเหตุการณ์มันต้องถอนกำลังแน่นอน ใช่ไหมพอถอนมันก็ต้องฝังไว้ดิ
อืม เออ
ฝังไปอะไรลูกจ่าเนี่ยเขาว่าลูกจ่า
อ๋อลูกจากแล้วใช่ไหม
ก่อนจากไง
อ๋อ
แล้วก็ลูกจ่าตีท้ายไง เรามันโง่เองเนี่ยง่ายแต่รัฐบาลทำอะไรเขาของคอเก่าอยู่แล้วพูดตรงแหละผมพูดตรงๆนะไม่กลัวหรอก
โอ้โห อ๋อเข้าใจเข้าใจ
นะ มันก็วางไว้เนี่ย แล้วพวกเราเข้าไปเหยียบดิ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเพิ่งวางแล้วส่วนนี้ไม่ใช่เพิ่งนะ
อ๋อ
ระเบิดถ้าวางมันหวังผลได้เลยเนี่ยหวังผลนะเนี่ย
อ๋อหวังผลเลยหวังผล
นี่หวังผลนะ
อ๋อ
เรื่องผมยังไม่กี่วันเลยอ่ะถามไปเถอะ
เออครับ
นี่มันเรื่องมันหวังผลเลยมันเอาคืนแล้ว
ผมพูดให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านฝากสนับสนุนช่อง จอนนี่ แฟมิลี่ ด้วยนะครับผมในการลงทำข่าวแล้วก็ช่วยเหลือพี่สมหมายนะครับ ก็คือว่าพี่สมหมายเนี่ยแกเล่าให้ฟังตั้งแต่วันที่ 18 ที่ผ่านมาครับผมเป็นช่วงที่แบบกำลังขับรถเดินทางพอดีนะครับผมก็เลยบันทึกคลิปนี้แล้วก็ถามพี่สมหมายนะครับทั้งเรื่องอายุนะครับผมในการรบแล้วก็ เรื่องระเบิดแกก็ยืนยันว่าเป็นระเบิดใหม่นะครับผมตามประสบการณ์นะ แกก็ว่าอย่างนี้แล้วแกก็บอกบรรยายยาวเยอะเหยียดเลยนะครับผมถ้าใครได้ดูคลิปนี้ก็คงจะรู้นะถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับผม คลิปนี้ผมลงไปตั้งแต่วันที่18นั่นแหละนะครับผมลงไปตั้งแต่วันที่18เลย ผมก็พาแกมาขึ้นศาลนี่แหละมาสถานีตำรวจมาส่งให้กับพี่ทนายโนบิตะ นะครับทีนี้ทางแม่ทัพภาคที่2ก็มีการแถลงตามที่เห็นต้นคลิปนะครับผมเดี๋ยวผมให้ทุกท่านได้ดูได้ฟังกันอีกยาวๆเลยนะครับผม ว่าท่านแม่ทัพว่ายังไงแต่เห็นว่าจะมีการตอบโต้ว่าอย่างนั้น จะตอบโต้ยังไงเราก็รอดูนะครับแต่ว่ามันมีความชัดเจนออกมาเบื้องต้นว่าเป็นระเบิดใหม่ เป็นอย่างที่พี่สมหมายพูดไว้ไม่ผิดเลย พี่สมหมายเนี่ยพูดถูกทุกอย่างนะครับทุกเรื่องทุกประเด็นจริงๆนะ ต้องยอมรับเลยนะครับผม ถ้าใครได้ติดตามแกนะได้ฟังแกนะฟังจากช่องผมนี่แหละนะครับเพราะผมมีผมช่องเดียวที่อยู่ใกล้ชิดแกแล้วก็ถ่ายแล้วก็สัมภาษณ์มาโดยตลอด นะครับ นะก็ฝากติดตามนะครับทุกท่านนะ แล้วก็ฝากสนับสนุนช่องผมชี้แจงนิดนึงนะเรื่องสนับสนุนช่องนะครับผมคือต้องบอกว่าตอนนี้ใครที่เป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์ สายข่าวสายบันเทิงตลกหรือยูทูบเบอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะมีระบบสนับสนุนช่องทุกคนนะครับเพราะว่าการทำช่องแน่นอนว่ามันมีค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้พูดกันไปตามตรงนะครับ มันไม่ใช่ระบบบริจาคนะครับผมมันไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวถามว่าจะมีโอนกันสักกี่คนมันก็ไม่ค่อยมีครับผมมันไม่เหมือนกับการเปิดรับบริจาคนะครับทุกท่านต้องเข้าใจเนาะ นะครับคนที่สนับสนุนส่วนใหญ่ก็จะติดต่อมานะครับนี่ ล่าสุดตอนนี้ก็ติดต่อมาไม่กี่คนนะ 2-3 คนนะครับ คนละ200อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ในการที่แบบ สนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ช่วยเหลือทางพี่สมหมายไปถามพี่สมหมายได้ครับผม ว่าแกอยู่ผมช่วยเหลืออะไรแกบ้าง นะครับ นะอันนี้ชี้แจงให้ฟังเดี๋ยวผมจะไลฟ์สด ด้วยนะครับผมเวลาไลฟ์สดผมก็จะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันสำหรับประเด็นนี้ นะครับนะอันนี้ก็หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจ นะครับโอเคเดี๋ยวให้ไปฟังในส่วนของแม่ทัพภาคที่2แล้วกันนะครับผมยาวๆเลย
ครับเมื่อวานนี้นปท.3 ซึ่งเป็นศูนย์ทุ่น ทีแม็กของประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยเชี่ยวชาญเฉพาะ เป็น ชุดตรวจทุ่นเพื่อมนุษยธรรม เข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อเป็นพยานหลักฐาน หลักที่สำคัญของกองทัพไทย ซึ่งปัจจุบันได้เรียบร้อยแล้ว ในระดับหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับได้ดำเนินการชี้แจง ผลการตรวจทุ่นเมื่อวานนี้ครับเชิญ
ครับผมพันเอกสมโชคจันทาศรีนะครับ ผู้บังคับหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่3ครับ ก็ จากที่นะครับกองกำลังสารลีนะครับได้ ขอความ ช่วยเหลือไปทางศูนย์ทุ่นระเบิดแห่งชาตินะครับในการที่จะตรวจสอบ ครับทุ่นระเบิดที่ทหารของเราได้เหยียบนะครับ เมื่อวานนะครับหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดที่3ก็ได้จัดกำลังพล เข้าพิสูจน์ทราบนะครับ จำนวน7นายนะครับ จุดแรกที่เราไปเจอนะครับ จะเจอการวางระเบิดของ หน้าที่หมายนั้นประมาณ3ทุ่นด้วยกันนะครับ ลักษณะการวางก็จะเป็นการวาง ลักษณะผิวดินนะครับ ลักษณะการวางของ3ทุ่นระเบิดนี้จะห่างกันประมาณ40เซนครับ ก็ลักษณะการวางก็จะมีไม้ปกนิดหน่อยนะครับ จุดที่2นะครับจะเจออยู่5ทุ่นด้วยกันนะครับ ลักษณะการวางเช่นเดียวกับ จุดแรกนะครับ แต่รัศมีการวางก็จะกระจายออกไปนะครับ ห่างประมาณ90เซนครับไม่มากนะครับ จากการกู้นะครับ ระเบิดทั้ง8ลูกที่ออกมาแล้วเนี่ย ตัวทุ่นระเบิด นะครับมีความใหม่นะครับ ยังมีตัวอักษรที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ประกอบกับ การวางนะครับ ที่เจอมานะครับ ปกติ ของเก่าของใหม่นะครับ ถ้าเป็นของเก่าการวางมานานแล้วเนี่ยจะมีวัชพืชปกคลุมนะครับ ก็กู้ออกมาแล้วจะเห็นชัดเจนว่า เก่ากับใหม่เนี่ยจะแตกต่างกันด้วยชัดเจนครับ เราสรุปว่าเป็นการวางใหม่ครับ
ก็สรุปนะครับเป็น ทุ่นระเบิดใหม่นะครับ จุดที่วางก็ เลยแนว การวางกำลังของ กัมพูชามาข้างหน้าประมาณ 100-150 เมตร เป็นทั้งแนวนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ กองกำลังสุรนารีก็จะดำเนินการ เก็บกู้ทั้งหมดเนื่องจากว่าอยู่ในแผ่นดินไทยนะครับ โดยใช้ความระมัดระวังและก็ปรับสภาพ ให้เกิดความปลอดภัยครับ
ท่านครับ นอกจากเรื่องของการยื่นประท้วงต่อ UN แล้วครับทางกองทัพจะมีมาตรการในการตอบโต้ยังไงบ้างครับผมหลังจากนี้
ตอนนี้มันมี2กรณีนะครับกรณีแรกที่เราต้องทำรายงาน ไปถึงศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก นะครับกองทัพบกก็จะทำต่อไปที่ทางรัฐบาล เพื่อที่จะให้กระทรวงต่างประเทศยื่นไปที่ UN ซึ่งเป็น อนุสัญญา แอตตาวานะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะดำเนินการต่อไป ซึ่งเราก็ยืนยันว่าคู่กรณี ของเราเป็นคนวางชัดเจนครับส่วนการตอบโต้ทางการนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของกองทัพภาคที่ 2ที่จะดำเนินการต่อไปครับ
การตอบโต้เช่นว่านี้จะมีลักษณะเบาไปหาหนักหรืออะไรยังไงบ้างครับมีระเบียบการขั้นตอนการตอบโต้ยังไงบ้าง
อันนี้เป็นเรื่องการทางทหารครับ ก็คงจะชี้แจงตรงนี้ไม่ได้แต่เราก็ต้องมีการตอบโต้นะครับ
นั่นแสดงว่าต้องมีคำสั่งการของทางรัฐบาลออกมา ก่อนใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ต้องครับก็ถือว่าเป็นเรื่องยุทธวิธีอยู่แล้ว
อันนี้คือกองทัพภาคสองสามารถตัดสินใจในการตอบโต้ได้เลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ท่านคะคิดเห็นยังไงบ้างกับทางกัมพูชาเองได้มีการปล่อยข่าวว่าเป็นพื้นที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นของคนไทยหรือเปล่าที่มีการไปวางระเบิดอยู่ตรงนั้นนะคะ
คือ ในความเป็นจริงโดยวิเคราะห์สภาพแวดล้อมแล้ว ไม่สามารถที่จะไม่น่าจะเป็นไปได้ครับ เนื่องจากว่าการวางนั้นเป็นการวางที่หน้าแนวแล้วผู้ที่ไปวางเนี่ยจะต้องผ่านทหารฝ่ายเดียวกัน ก็คือฝ่ายทหารไทย โดยต้องได้รับการอนุมัติจาก ผู้บังคับหน่วยทหารของฝ่ายไทยเท่านั้นที่จะไปหน้าแนวได้ นะครับเพราะฉะนั้นต้องวางไว้จาก ด้านฝั่งตรงข้ามอยู่แล้วครับ
คิดว่าพยานหลักฐานของเรามันแน่นพอไหมครับท่านเพราะว่าทางกัมพูชาเองก็บอกว่าเขาเคยบาดเจ็บกับ ทุ่นระเบิดนี้เขาไม่มีทางที่จะวางแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นเป็นคำพูดที่เขาสามารถชี้แจง นะครับชี้แจงได้ตาม แล้วแต่ที่เขาจะชี้แจงนะครับ
ครับท่านครับทีนี้ภายหลังจากที่ผลการตรวจสอบออกมาแบบนี้ฮะทางฝั่งกัมพูชาเขาว่ายังไงบ้างครับหรือเขาชี้แจงอะไรยังไงบ้างไหมครับ
เป็น ก็ตามที่ แจ้งข่าวเป็นประกาศข่าว ของทางCMAC ของกัมพูชานะครับซึ่ง สำนักงานทุนของกัมพูชาก็ตาม 5-6 ข้อที่ผ่านมาเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัติเขาก็เป็นประเทศหนึ่งที่ อยู่ในอนุสัญญา มอตตาวาเนี่ยนะครับซึ่งเขาต้องยึดถือโดยเคร่งครัดเช่นกันอันนี้เขาปฏิเสธอยู่แล้วครับ เขามีหนังสือออกมาแล้วครับ
ครับท่านครับแล้วทีนี้ที่ผลการตรวจสอบว่าเป็นระเบิดใหม่เนี่ยฮะห้วงระยะเวลาการวางนะฮะมาวางคิดว่าห้วงไหน
ก็เราก็วิเคราะห์ว่าน่าจะห่วงก่อนถอนกำลัง ตอนปรับกำลัง
คือเป็นหลังจากถ้าจากการคาดการณ์เป็นหลังจากช่วงไทม์ไลน์หลังจากวันที่
ครับ
28 พฤษภาคมที่ผ่านมาเลยหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
เรื่องของการตอบโต้ครับท่านมาตรการจะสามารถดำเนินการได้ภายในระยะเวลานานแค่ไหน
อันนี้เป็นแผนของทางกองทัพนะครับขอ
อืม
ต้องหลังจาก ที่รัฐบาลมีการส่งหนังสือท้วงติงไปที่ UN หรือเปล่าฮะ
อันนี้เป็นการตอบโต้ทาง ที่ถูกต้องครับก็คือ เราก็รายงานเดี๋ยวจะรายงานวันนี้ครับในเรื่องหลังจากชุด ทุ่นของไทยเราได้ตรวจแล้วก็ยืนยันว่าเป็นระเบิดใหม่แล้วก็ไม่ใช่ระเบิดที่กองทัพไทย ใช้อยู่ครับ
คือประชาชนเขาก็เป็นกังวลว่ากว่าจะยื่นหนังสือถึง UN ใช้ระยะเวลานานขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะดำเนินการอย่างเงี้ยครับ
ครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องของงานสื่อสารแล้วก็ทางรัฐบาลที่ต้องไปประท้วงแล้วก็ UN จะต้องมีมาตรการที่จะทำอย่างไรต่อก็เป็นเรื่องของรัฐบาลครับ แต่ของกองกำลังสุรนารีแล้วก็โดยกองทัพภาคที่ 2แล้วก็ต้องมีมาตรการตอบโต้ตามนั้นนะครับครับ
ก็สามารถปฏิบัติการได้เลยย้ำอีกครั้ง
ครับ ครับครับ
อืม
ขออนุญาตย้อนสอบถามไปตรงในส่วนที่ตอนนี้เห็นว่าล่าสุดมีการเก็บกู้ไปทั้งสิ้น
ที่
8 ลูก ตอนนี้ณปัจจุบันจากการที่เราสแกนในพื้นที่บริเวณโดยรอบตรงจุดนั้นยังคงมีระเบิดหลงเหลืออยู่อีกบ้างไหมครับ
คาดว่า ยังมีอีกครับ คาดว่ายังมีอีก
เป็นจำนวนหลักเท่าไหร่
ถ้าลักษณะนี้น่าจะหลักร้อยนะครับหลักร้อย
ถึง200ไหมครับ
ตอนนี้เราคาดการณ์ครับคาดการณ์
แล้ว
เพราะว่าระเบิดนี้มันวางง่ายครับ
ประเภทของระเบิดที่เขาวางไว้ครับมีแบบมีประเภทไหนบ้างครับ
ก็ที่พบก็มีชนิดเดียว ครับชนิดเดียวตามที่เป็นข่าวนะครับ
สิ่ง
ชนิดนี้ซื้อมา
ที่
ที่ทางกัมพูชากำลังโยนความผิดหรือโบยมาให้ทางกองทัพไทยว่าอาจจะเป็นระเบิดของทางกองทัพไทยหรือเปล่าตรงนี้อยากให้ท่านแม่ทัพภาคที่
แบบไหน
2ได้ยืนยันอย่างชัดเจนว่าเราก็ไม่ได้ละเมิดตามกฎ สนธิสัญญาออตตาวา 1997
คงไม่มีหน่วยทหารผู้บังคับหน่วยไหนที่จะ มาวางระเบิดใส่ลูกน้องตัวเอง ครับ คงไม่มีครับถ้ามีก็คงจะ เลวร้ายนะเลวร้ายมากแล้วก็ จนรับไม่ได้อยู่แล้วครับ ครับเราก็มองว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ ครับเลวร้าย แล้วก็ชั่วร้ายมากครับ
ประชาชนหลายคนยังไม่เข้าใจว่าในการยื่น UN เนี่ยมันจะได้ประโยชน์อะไรมากมายสำหรับเราครับท่าน
ได้เวทีโลกในการที่จะกดดันครับ
ท่านแม่ทัพก็ยังยืนยันว่าจุดที่กลุ่มฝ่ายตรงข้าม มาวางระเบิด ยังเป็นพื้นที่ของแผ่นดินไทย
ใช่ครับอันนี้เป็นแผ่นดินไทยอยู่แล้วครับ ตามที่ผู้นำเขมรว่ามานะครับ ระเบิดนั้น วางในเขตประเทศไทย
นั่นแสดงว่ามีการลุกล้ำด้วยแน่นอน
ถ้าเป็นเขาวางก็เขาก็แทรกซึมมาวางช่วงที่เราถอนกำลังจากลาดตระเวน
จากนี้ถ้าจะมีการตอบโต้อะไรในส่วนของทางกองทัพภาคที่2ก็ถือว่าน่าจะเป็นความชอบธรรมในส่วนของทั้งประเทศไทยและอำนาจอธิปไตย
เราก็สามารถที่ในขอบเขตที่เราความเหมาะสมที่เราจะตอบโต้ตามความเหมาะสม แล้วก็ เด็ดขาดต่อไปครับ
สถานการณ์ชายแดนหลายคนอาจจะกังวลว่าถึงขั้นต้องอพยพเลยไหมครับต่อ
ยังครับยัง เราก็จะทำเนินการเก็บกู้ ระเบิดตามแนวชายแดนนี้ให้หมดแล้วก็ทำถนนให้ครอบคลุม ครับแล้วก็ให้ระมัดระวังกับ หน่วยทหารช่างที่ไปทำถนนมากขึ้น
ในเรื่องของการตอบโต้ครับเพดานจะถึงระดับไหนฮะในเรื่องของการตอบ
ก็อันนี้เป็นข้อปฏิบัติของ ทางทหาร
ถ้าหากวิเคราะห์การกระทำการของฝ่ายตรงข้ามในการที่แอบลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดตรงนี้จะมีการเพิ่มการลาดตระเวนให้ถี่ขึ้นไหมฮะเพื่อป้องกันหรืออาจจะใช้เทคโนโลยีอื่นๆในการเข้ามาช่วยกำลังพลเพื่อให้หลีกเลี่ยงจากอันตรายได้มากที่สุด
ครับอันนี้ก็เป็นข้อปฏิบัติที่เราเพิ่มความเข้มงวดอยู่แล้วครับ ครับต่อไปนี้การ ในเมื่อมีเหตุการณ์ในการวางระเบิดพวกนี้เราจะต้องเข้มงวดมากขึ้นซึ่งในส่วนนี้เราก็ไม่คาดคิดว่ามันจะทำผิดอนุสัญญาของ ที่มีต่อกันอยู่แล้วครับ ทีนี้เราก็ต้องเดิมเราต้องระมัดระวังเฉพาะ กับระเบิดเก่าซึ่งก็มีบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็เสื่อมสภาพหมดแล้วครับ